สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของรายการโอลาลาพรามโชว์วันนี้
ค่ะ รายการโอลาล่าพรามโชว์
ผมเล่นใหญ่มาก <laughs>
<laughs> วันนี้ดูสดใสมากเลยนะ เพราะว่าน่าจะเห็นทุเรียนอยู่ด้านหน้าไงเลยอารมณ์ดีเป็นพิเศษหรือเปล่า
คุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าในช่วงฤดูกาลเนี่ยผมเป็นตัวกินทุเรียนนะ
ค่ะ เออ
แล้วผมกินทุเรียนเอาแค่เนื้อเฉยๆเนี่ยผมกินเนี่ยเกือบสิบกิโลแล้วนะฮะในประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ นึกว่าวันหนึ่งตกใจ
ไม่คุณฮะถ้าผมกินสิบกิโลวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นผมที่เมนวัดสักเมนหนึ่งเพราะว่ามันจะร้อนจนอกแตกตายเลย
เออมันจะร้อนไงเออเป็นหนุ่มฮอตไง ได้ไหมเป็นหนุ่มฮอตไง
ไอ้นะ ฮอตจนขั้นต้องในเตาเผาศพกันเลย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อันนั้นร้อนเกินไปค่ะ
ไม่ได้นะแต่ทีนี้ จะบอกกับคุณผู้ชมว่าคือทุเรียนเนี่ยคือที่ผมผมบอกว่าคงไม่ใช่มีแค่ผมนะที่กินทุเรียนดุ
ค่ะ อ่า
ผมว่าหลายคนเนี่ยก็กินทุเรียนกันเยอะมากเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมรัฐรุสกุลวัชระอนันต์นะฮะ
อืม หลายๆท่านอืมค่ะ และดิฉันแนนประพิญญาผ่องประทุมค่ะ
วันนี้เราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ในโค้งสุดท้ายผมเชื่อว่าโค้งสุดท้ายจริงๆเพราะว่า หมดหน้านี้ไปรอทีคือปีหน้าเลยนะ
เอ อก็นานเลยแหละนะคะ หรือว่าต้องไปทานอะไรที่มันไม่ใช่ฤดูกาลของมันแล้วแหละ รสชาติตอนนี้ถือว่า confirm ว่าอร่อยที่สุดนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองหาซื้อหาทานกันนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ค่ะ แพลตฟอร์มของเรานะคะ โอลาล่าช้อปปิ้ง ดอท คอม ค่ะ Facebook โอลาล่าช้อปปิ้ง Line at at sign โอลาล่าช้อปปิ้ง หรือหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมหน้าจอทีวีได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า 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 ค่ะ
นี่นะฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชม ทุเรียนที่เรานำเสนอมาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีหลากหลายที่นะฮะมีทุเรียนปราจีนก็มา
อืมค่ะ ปราจีนก็มี
มีทุเรียนจากหลากหลายจารีก็มีแต่ครั้งนี้เนี่ย
จันทบุรีอ่า ค่ะ
ทุเรียนที่เรานำมาเนี่ยนะฮะเป็นทุเรียนจากจังหวัดระยองคุณผู้ชมจังหวัดระยองเนี่ยเป็นหนึ่งในตองอูนะฮะของการส่งออกทุเรียนและพูดถึงทุเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนจีนเนี่ย
เออ ค่ะ อืม
หมายมั่นปั้นมือที่จะมาเสาะแสวงหาทุเรียนจากจังหวัดระยองก็เยอะนะฮะ
โอ้ใช่เลยนะคะ เห็นแบบนี้นี่ถือว่าเป็นผลไม้ที่เขาบอกว่าเป็นราชาแห่งผลไม้แล้วเนี่ย เป็นเหมือนแบบเราอยู่ตรงเหมืองทองเลยอะน้องไกด์ เพราะว่าตรงหน้าเรานะทุเรียนพอ
เนี่ย
ปลอกออกมาเหลืองอร่ามเลยน่ารับประทานมากมายค่ะ
อ่ะ ขออนุญาตนะคุณผู้ชม ที่ผมถืออยู่เนี่ยนี่คือทองคำที่มีหนามสำหรับเกษตรกรนะ
<laughs> ใช่
ผมไม่ได้พูดเล่นนะคุณผู้ชมในช่วง
เออนี่คือทองเลยแหละ
ในช่วง สามสี่ ปีเนี่ยเวลามีข่าวที่ผมอ่านเนี่ยแล้วก็แบบว่าตัวทุเรียนเสียหายบ้างอะไรบ้างเขาร้องไห้นะฮะเพราะว่านี่คือสินค้าทำเงินของสวนของเขาของไร่เขานะ
ค่ะ อืม เออ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ที่ส่งออกแล้วก็ทำเงินให้ประเทศไทยอย่างมหาศาล แต่ว่าช่วงนี้อย่างที่ทราบกันเนาะโควิดนะคะ เป็น
ฮะ
โควิดไม่มีผลดี แต่ว่านะคะเราจะทำยังไงให้ประเทศของเราเดินหน้ากันต่อไปได้ เราก็ต้องช่วยกันอุดหนุนเกษตรกร อุดหนุนสินค้าไทยผลไม้ไทยนะคะ รวมหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยที่โอลาล่าช้อปปิ้งของเรามานำเสนอคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่พี่แนนพูดไปนะก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือกันแต่ทีนี้คุณผู้ชม
อืมค่ะ
วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งฮะอายุยี่สิบห้าจบมาจากเมืองนอกคิดว่าคิดไปคิดมาเนี่ยทำอย่างไรดีที่จะให้สิ่งที่ตัวเองไปร่ำเรียนมาเนี่ย
อืมค่ะ อืม ค่ะ
มันออกมาดีที่สุดคุณผู้ชม
อืมค่ะ
วันนี้เนี่ย เขามาอยู่ที่นี่กับรายการแล้วเขาเป็นเจ้าของสวนด้วย
ค่ะ ใช
และที่สำคัญคือเมื่อสวนมาเองวิธีการขายแบบคนรุ่นใหม่มันก็ยิ่งสร้างความน่าสนใจเข้าไปอีก
่ อืม เออ
วันนี้เดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยนะฮะแขกรับเชิญของเรานะฮะจากทาง
ค่ะ
Alltimatrix นะครับ
ค่ะ
คุณกิติศักดิ์จริตงามหรือคุณไผ่ครับ
เย้
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไผ่วันนี้มา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
แบบโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อเนียบเลย
สวัสดีฮะคุณไผ่ฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ให้ผมคือคุณผู้ชมผมไม่ได้โกหกก่อนเนาะ
อืม
เขายี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากับการเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเรารู้ทั้งรู้ว่าในยุคสมัยนี้สงครามธุรกิจมันคือสงครามขนาดย่อมๆเลยนะฮะ
อ่าค่ะ อืม เยอะเลยแหละนะคะ
ถามกับน้องไผ่ก่อนเลยว่าวันนี้ที่มาวันนี้ ขอสั้นๆแล้วกัน
อืม
เลือกทำธุรกิจในอายุ ยี่สิบห้า กับทุเรียนเนี่ยอะไรมันคือความคิดที่ทำให้เราเริ่มต้นธุรกิจนี้กับการเอานำทุเรียนมาปอกขาย
อืม
ก็จริงๆก็คือที่บ้านนะครับมีสวนทุเรียนอยู่แล้วแล้วก็ต้นทุเรียนเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ปล่อยเลยตามเลยเลยก็คือมีลูกก็ขายไม่มีลูกก็ไม่ขาย
อ
เอาแบบนั้นเลยเหรือ
แต่พอใช่ครับ
ม
อุ้ยนี่ถ้าก่อนหน้านี้คุณคุณเอามาให้ผมก็ได้นะ
ใช่
<laughs> ถ้าน้องไกด์ได้รู้จักกัน
<laughs>
เออ
ส่วนตัวนี่จะไม่ได้ปล่อยให้ทุเรียนเว้นว่างนะ
เออ
พี่ไกด์จะแบบ
เออ
ใช่ครับ
ว่าไป
ผมจะแบบบริโภคให้เอง
หัวกระไดถ้าเอ่อบ้านไม่แห้งเลยแหละ
ใช่แล้วทีเนี้ยพอไผ่กลับมาก็คือเห็นลูกทุเรียนมันอยู่บนต้นเนาะก็เอ๊ะเราจะทำยังไงให้ให้ลูกแบบเนี้ยทุเรียนลูกแบบเนี้ยที่มันไม่ได้โดน
<laughs> ค่ะ อ่า
บำรุงรักษาอย่าง
ค่ะ
ครบถ้วนเนี่ยที่เขาไม่ได้ฉีดสารเคมีอะไรเงี้ยลูกมันก็จะบิดบิดเบี้ยวๆเนาะ
อืม ค่ะ อืมอืม
ฮะฮะ
มันก็จะไม่กลมสวยงามเราจะทำยังไงให้มันแบบมีราคามากขึ้น
อืมอืม ค่ะ อืม
อย่าเอ่อโดยที่ไม่ต้องไปผ่านพิธีการอะไรมากมายก็แค่เราก็คิดแค่ว่าเอามาแกะเนื้อแล้ว
อ๋อ
แกะเนื้อเนาะโอ้
ก็ขาย ใช่
แต่การที่เอามาแกะเนื้อและขายเนี่ยคุณผู้ชมถามกันก่อนนะที่สวนที่บ้านเนี่ยมีกี่ไร่ครับ
ย ค่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็แค่ประมาณหกถึงเจ็ดไร่แล้วก็
อุ้ยแต่หก
อืม ก็
หกถึงเจ็ดไร่
แต่ว่าไม่ใช่เป็นทุเรียนล้วนก็เป็น
อ่า
ค่ะ
สวนผสม
อ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน้องเขาเนี่ยมีไหวพริบที่ดีมากนะฮะ
ืม ค่ะ
เวลาตอบคำถามไปปั๊บดู comp card ไปด้วย ดูคอม
<laughs>
comp card เขียนอะไรปั๊บน้องน้องน้องดูหมดเลย
นะคะ แล้วนอกนอกเหนือจากที่บอกว่าปลูกทุเรียนแล้วอะค่ะ มีสวนผสมอย่างอื่นด้วย มีเอ่อผลไม้ชนิดไหนคะที่น้องไผ่ปลูกด้วยอะค่ะ
ก็จะมีมังคุดมีเงาะมีลองกองครับอะไรอย่างเงี้ยครั้บผสมอยู่แล้ว
โอ
เออ
ก็มีพืชผัก
เยอะนะ ค่ะ
ก็เป็นพวกมะนาวอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
แต่วันนี้เรา
ใช่
ค่ะ
โฟกัสกันที่ทุเรียน
อืม
ใช่
ทีนี้พอเรามาพอเรามาทำเองและในอายุ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ที่เรามองเนี่ย
ค่ะ
ตอนตอนนี้ที่เรามองคือว่าทุเรียนแกะเปลือกมันก็มีอย่างที่เราทราบกันนะ
อืม
คนทำเยอะมาก
มีหลากหลายยี่ห้อเลยแหละ
ใช่ครับ
อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ถ้าเจ้าใหม่ที่มาต้องแข่งกันด้วยราคา
อืม
และแลกกับคุณภาพ
ค่ะ
ทีนี้อย่างของเราเนี่ยคำว่าทุเรียนจากของเราเนี่ยเรายืนอยู่ตรงไหนในตลาดที่เรามี
คือเราเอาจุดเด่นของเราที่คือสวนของเราเนี่ยเป็นสวนที่อินทรีย์
ครับ
อืม
ก็คือยังไม่ถึงขั้นออร์แกนิกแต่ว่า
ค่ะ
คำว่าอินทรีย์เนี่ยก็คือแน่นอนแหละปลอดภัยจากสารเคมีอยู่แล้ว
อืม
คือใช้สารอินทรีย์ในการควบคุมผลผลิตแล้วก็ใช้หลักเอ่อการเตรียมดินการเตรียมปุ๋ยอะไรเงี้ยครับที่
ค่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่พึ่งสารเคมีมากจนเกินไป
อ
อืม
ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย
ื ม อ
เพราะนั้นการันตีว่านี่คือจุดยืนของสวนเราแต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมดูนะฮะด้านหน้าของเราก้านยาว
ืม ค่ะ โฟกัสอืม
ก้านยาวที่เอามาที่ผมชี้ไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยนู้นเนี่ยนะฮะ
ด้านนู้นใช่ไหม ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ
ก้านยาวเนี่ยลูกใหญ่มากนะ
ลูกใหญ่เนาะ
คุณฮะผมสาบานได้ผมไม่เคยเจอก้านยาวลูกขนาดนี้
ค่ะ แต่ว่านอกจากที่ลูกใหญ่แล้วเนี่ยนะถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าพี่นึกว่าของปลอมเพราะว่ามันสดมากอ่ะคือไม่ได้บอกว่าเป็นของปลอมนะเนี่ยคือของจริงแต่ว่ามันสดเหมือนกับว่าไม่ใช่ทุเรียนที่เราเคยเห็นคือมันสดจริงๆเหมือนตัดออกมาจากต้นเลยแต่ว่า
เออ
ใช่
ด้วยความที่เมื่อวานอ่ะเราเราเคยพี่ถามน้องไผ่เนาะว่า
ครับ
เอ้ยเวลาที่เราเคยเห็นการที่เขาเก็บทุเรียนอ่ะแบบโยนหรือเปล่าแล้วมันทำให้รูปทรงของทุเรียนน่ะมันเสียหรือเปล่าแต่ว่าในสวนของเราในไร่ของเราอะค่ะมันมีวิธีการเก็บยังไงเพื่อเป็นการ
อืม
รักษาตั้งแต่เปลือกผิวของมันเลยอะ
อืมอืมอืม
อ๋อก็
เออ
อืม
คือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าต้นที่สูงมากๆเนี่ยครับก็ก็จะมีคนขึ้นไปบนบนต้นเนาะ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวนะ
แล้วก็
อ๋อ
สูงมากๆนี่คือกี่เมตร
ประมาณสิบห้าเมตรยี่สิบเมตร
สิบห้าเมตรสูงมากนะ
คุณตึกตึกห้าชั้นนะ
โอ
ใช่
คือต้อง
้
ครับ
มีคนปีนไปเก็บทุเรียนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับก็แล้วก็ก็คือถ้าสูงมากเนี่ยคือจะไม่ไม่ใช้การตัดแล้วก็โยนลงมาแล้วก็รับซึ่งมันจะมีโอกาสพลาดสูง
อ๋อ ค่ะ อืม เออ
เราก็ใช้วิธีการเอาเชือกอะครับมัด
ค่ะ
ตัวกระป๋องหรือตะกร้า
ฮะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็โยงขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆดึง
อ๋อ
โอ
ขึ้นไปแล้วก็ตัดแล้วก็หย่อนใส่ตะกร้านั้นครับแล้วก็เอาลงมา
้ เอาลงมาไม่เสีย
อ๋อก็เหมือน
ใช่
รูปทรงด้วยเนาะอืม
ค่อยๆลำเลียงกันทีเนี้ย
ใช่มันจะไม่ช้ำ
ค่ะไม่ช้ำด้วย
คุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยถ้าหนามมันแบบว่าหดๆกว่านี้ผมนึกว่าขนุนนะเนี่ยลูกใหญ่
อืม มันลูกใหญ่
<laughs>
มากจริงๆ
เออลูกมันใหญ่
ใช่
คุณผู้ชม
สวยด้วยอ่ะ
ขนุนลูกหนึ่งเนี่ยเวลานะเวลาชั่งน้ำหนักจริงลูกหนึ่งเป็นสิบกิโลนะแต่
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
นี่ก็เป็นแบบเหมือนขนุนไซส์เล็กๆเหมือนกัน
ค่ะ
ประมาณสี่กิโลกว่าๆครับลูกนี้
ที่ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเวลาเราไปซื้อทุเรียนเนี่ยพี่แนนเราเข้าใจกันเนาะ
อืม ค่ะอืม
ทุกวันนี้เนี่ยผมเคยพูดนะซื้อทุเรียนเหมือนเล่นเกมวัดดวง
เหมือนเล่นเกมวัดดวงเออ
ไม่รู้เลยว่า จะบอกเกมวัดดวงก็ได้หรือถ้าเป็นศัพท์แบบชาวบ้านชาวบ้านอีกคือหวยทุเรียน
ข้าง
ซื้อไปแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
<laughs> สายมูสายมู
เออจริงๆวันเนี้ยที่เรานำมานำนำนำเสนอเนี่ยคือเรามีทุเรียนอยู่
<laughs> สายมูเออ ค่ะ
สามพัน ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะเออ
ใช่ครับ
อ่ะผมไล่ไปทีละพันก่อนอย่างหมอนทอง
อืม หมอนทอง
สั่งแล้วเลือกได้กี่เนื้อฮะ
ก็หลักๆก็ลูกค้าจะมี request มาประมาณสามเนื้อก็คือกรอบหาม
ครับ กรอบ
กรอบ
กรอบกรอบ
หาม
หาม
นอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ
แล้วก็สุกนุ่ม
สุกนุ่ม
สุกนุ่มอืม
ใช่สุกนุ่มเนี่ยก็คือจะหวานที่สุดเพราะว่าปริมาณน้ำตาลเนี่ยคือเปลี่ยนเอ่อแป้งเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นปริมาณน้ำตาลมากที่สุดแล้ว
สูงที่สุดแล้วอ่า ค่ะ
นี่คุณผู้ชมที่ผมถามเนี่ยคือคือเราไม่ได้เตรียมกันก่อนนะแต่คือคนที่ทำธุรกิจจริงๆเนี่ยถ้าใจมันจะเริ่มทำแล้วมันต้องรู้รู้จริงนะคุณผู้ชม
อืม อืมเก่งนะนะคะเออ
ผมนับถือเขานะจริงๆแต่ทีเนี้ยนอกจากตัวเขาเลยแต่คือแต่คือสินค้ามันก็ต้องดีด้วยไงประเด็น
ค่ะ ดีด้วยอ่า
หนึ่งเนี่ยทุเรียนหมอนทองเลือกได้สาม สามเนื้อนะฮะกรอบ
ค่ะ
ใช่ครับ
ห่ามกรอบนอกนุ่มในและก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสุกทั่ว
สุก ทั่ว
อย่างก้านยาว
อืม
ถ้าคนจะกินหลักๆเนี่ยมันมีอยู่กี่เนื้อ
ก็จะเป็นสุกกำลังทานแล้วก็กรอบกรอบนอกนุ่มในก็มีติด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 กรอบนิดนึงแต่ว่าไม่เท่ากับหมอนทองเพราะ
กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
เนื้อเขาจะบางกว่า
อื
อ๋อ
ม
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการกรอบกว่านี้นะฮะเอาไปชุบแป้งทอด
ไม่ต้อง
ชุบแป้งทอด
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแต่ว่าในส่วนของก้านยาวมันจะมีความเป็นครีมมี่มากกว่าปะ
ชุบแป้งทอดเลย
ใช่ครับมันจะมีความมัน
เออ ค่ะ
แบบกัดไปแล้วมันจะเป็นแบบมันแบบมันจะ
อือหือ
โอ้คนที่พิสูจน์ได้เนี่ยอยู่แถวๆ
มันนำเลยครับใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี้แหละคน <laughs> พอก่อน
<laughs> พอก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายๆแล้วกัน
เออ เออช่วงท้ายๆแสดงว่าวันนี้จะชิมอีกเหรอพอบอกช่วงท้ายๆ
ชิม เอาคุณผู้ชมรายการสดอ่ะใครใครเขาจะเชื่อว่าแบบว่าเออรสชาติเป็นยังไงเราพูดได้ก็ต้องแบบเออ
<laughs> อ่าโอเค เออโอเค อ่ะต้องต้องให้พี่ไกด์ชิมนะอ่าต้องให้พี่ไกด์ชิมนะคะ
ทีนี้มาดูพันธุ์อีกพันหนึ่งทีนี้ทุเรียนเนี่ยอาก้านยาวหมอนทองจะเป็นแบบ
อืม
top two เนาะแต่พอมาเป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
ชะนีเนี่ยหลายคนบอกว่าอืมฉันอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
อืม
ทุเรียนชะนีเนี่ยหลักๆเนี่ยกินใช้คำว่ากินเนื้อแนะนำว่าควรจะกินเนื้อไหนถ้าคุณผู้ชมจะสั่งไป
ถ้าเป็นชะนีไข่ก็แนะนำเป็นเนื้อกำลังทานเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อสุกนิ่มเนี่ย
ค่ะ
สุกจนนุ่มแบบ
ค่ะ
มันอาจจะติดความขมนิดนึงแต่บางท่านอาจจะ
อ๋
อ๋อ
ชอบที่เขาเอาเนื้อเนี่ยไปทำข้าวเหนียวกะทิ
อ ค่ะ
จะ
อ๋อข้าวเหนียว
อ๋อข้าวเหนียว
เป็นเนื้อนี้
ทุเรียน
ใช่อ่าข้าวเหนียวทุเรียนใช่
ทุเรียนใช่ไหมตัวเนี้ยเนาะได้เลยนะคะ
อ๋ออ่ะถ้าอย่างนั้นทราบกันดีนะครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
วันเนี้ยราคาเนี่ยคุณผู้ชม
ราคาดีมาก
ก่อนผมบอกราคานะ
เออ ค่ะ
ก้านยาวกับก้านทุเรียนพันชนีผมเข้าใจอยู่มันมันมีปลูกมากกว่าก้านยาวแต่คุณทำราคาก้านยาวนี่คุณใจถึงมากนะ
ค่ะ อืม คือ เห็นราคาก้านยาวแบบนี้เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะว่าทุเรียนก้านยาวถือว่าเป็นพันธุ์ทุเรียนที่มีราคาแพงที่สุดนะคะแล้วก็ไปแข่งขันก็ได้ราคาดีด้วยนะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ
เออ ฮะ
Alltimatrix นะคะมานำเสนอคุณผู้ชมทางบ้านนะคะทุเรียนสามสายพันธุ์ค่ะทุเรียนหมอนทองแกะเนื้อจังหวัดระยองนะคะหนึ่งกิโลกรัมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุเรียนก้านยาวแกะเนื้อจังหวัดระยองหนึ่งกิโลกรัมราคา หนึ่งพัน